นะครับทางแอดมินได้โพสต์ไปในเรื่องของว่าเราสามารถขุดเหรียญ Bitcoin Cash นะครับหรือว่า BCH นะครับด้วยการใช้เครื่องขุดแบบตระกูล Solo นะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับเราจะมาพามาดูนะครับว่าเราจะขุดกันที่ pool ไหนนะครับแล้ว reward ของเขาเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะก็คือเบื้องต้นนะครับผมจะอยู่ที่ pool Solo นะครับขีดกลางนะแล้วก็ pool org นะครับมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะนะครับสังเกตแบบนี้นะครับก็จะเขียนเลยว่า Bitcoin Cash นะครับ BCH Solo Pool นะอันนี้ก็เป็น pool ที่ในกลุ่มต่างประเทศพูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะครับแต่ต้องบอกว่า pool นี้มันเพิ่งจะเปิดได้ประมาณสักถ้าดูจาก uptime นะยี่สิบเก้าวันนะครับประมาณหนึ่งประมาณเดือนนึงอะตีกลมๆนะซึ่ง pool นี้มันยังแบบใหม่มากนะครับแต่ว่ามีการบล็อกแตกแล้วประมาณสิบหกบล็อกนะโดยประมาณนะครับทีนี้นะครับในรายละเอียด pool จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี network นะครับว่าตอนนี้ pool เชื่อมต่ออยู่ไหมนะครับแล้วก็ในหนึ่งตอนนี้บล็อก run ไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ reward ต่อบล็อกเท่าไหร่นะครับ reward ต่อบล็อกก็คือ สามจุดหนึ่งสองห้า เศษเศษนะครับ BCH นะครับค่า fee นะถ้าเราขุดโซโล่แล้วเจอนะครับ pool จะเก็บค่าธรรมเนียมเราที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณสิบแปดดอลลาร์นะประมาณนี้นะอ่าแล้วเราจะได้รับหลังจากหักแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้าสาม เศษเศษนะก็ตีเป็นมูลค่า ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ตามตามราคานะตามราคาขึ้นลงของแต่ละวันแต่ละช่วงเวลานะครับอ่าทีนี้ในช่องของ Pool Info นะครับก็จะมีบอกว่าตอนนี้มี miner อยู่แค่หกสิบหกคนนะครับแต่ว่าจำนวนเครื่องเนี่ยก็ประมาณร้อย ร้อยกว่ากว่านะคิดว่านะครับประมาณร้อยกว่ากว่าแล้วก็จะมีแค่บอกในลักษณะว่าตอนนี้มันแชร์ไปถึงเท่าไหร่แล้วอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับ last update เมื่อไหร่นะและทีนี้เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นหลอดเหมือนลักษณะว่าถ้า pool อ่าถ้ามันเหมือนว่าหลอดตรงเนี้ยมันใกล้เต็มอะครับเหมือนว่าแรงขุดของคนทั้ง pool แล้วก็การถอดรหัสเนี่ยมันมันเยอะนะครับพอมันใกล้ถึงร้อยหรือเต็มร้อยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันคือบล็อกมันก็จะแตกให้เราเห็นนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยมันเขียนว่า pool บล็อกเนี่ยเมื่อสิบสามนาทีที่แล้วนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะว่ามีแตกจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของเป็นของชาร์ตนะครับว่าแรงขุดของ pool กับจำนวนการขุดนะทีนี้เมนูนะครับเมนูบล็อกนะคือเมนูที่ที่จะบอกนะครับว่าบล็อกแตกไปเมื่อไหร่นะครับอันนี้สังเกตก็คืออันนี้เขาย้อนหลังมาให้สิบหกบล็อกนะเนี่ยบล็อกแตกจริงนะครับเมื่อกี้นี้เลยนะเนี่ยตอน สิบโมงแปดนาทีนะครับบล็อกแตกไปแล้วนะครับเลขกระเป๋านี้ทำแตกไปอีกแล้วนะ แตกแล้วนะครับ ได้ สามจุดหนึ่งสองหกหกหก นะ โอเค ทีนี้ก็สังเกตดูครับว่า pool ตอนแรกที่เขาเริ่มต้นเนี่ยประมาณช่วงเดือนแปดนะครับบล็อกมันก็จะแตกแค่ประมาณวันที่สี่วันที่ห้าเดือนแปดนะแล้วก็กระโดดเป็นสิบหก สิบหกเห็นไหมครับ ทีนี้หลังจากเนี่ยหลังจากเดือนเก้านะครับ เริ่มต้นเดือนเก้ามาเนี่ย คนเริ่มรู้จัก pool นี้แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเทแรงขุดมาแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่แรงขุดเนี่ยก็อยู่ระดับประมาณเครื่องนาโนเครื่อง BitAxe อะไรประมาณนี้ครับ สังเกตดูอันนี้นะครับ อันนี้เดือนวันที่หนึ่งเดือนเก้านะ แตกไปหนึ่งรอบนะครับ วันที่สามเดือนเก้าแตกมาสองบล็อกนะ แล้วก็สี่เดือนเก้ากับสี่เดือนเก้ามาอีกหนึ่งนะแล้วก็ห้าเดือนเก้ามาอีกสองนะครับก็ไล่มาเรื่อยๆเลยครับ วันที่หกนะเมื่อวานนะ วันที่หกนะครับหกเดือนเก้านะแตกมาสามบล็อกนะครับ ต่อๆกันเลย แล้วก็วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดเดือนเก้าเนี่ยตอนนี้คือจะสิบโมงนะครับ แตกมาแล้วสองบล็อกนะ ก็แตกเรื่อยๆอยู่นะครับ อ่าทีนี้ จำนวน miner นะครับเห็นไหมครับ miner ก็จะตอนนี้มี miner อยู่สี่สิบห้านะครับ แล้วก็มีอ่ามีเครื่องอยู่ เจ็ด เก้าสิบเจ็ดนะประมาณนี้นะ สังเกตดูครับแรงขุดน้อยสุดยังแค่ประมาณ สิบเก้าถึงสามสิบ เมกอยู่เลยนะครับเนี่ย แปดร้อยกิกเก้าร้อยเนี่ยมีนะครับ หนึ่งจุดสอง terahash นะครับ ก็ไปเป็นพวกเครื่อง BitAxe อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ จนถึงระดับแบบ หก terahash อะไรพวกนี้ครับ แต่เครื่องใหญ่ๆก็มีนะ ระดับเป็นร้อย terahash นี่เขาใช้สองเครื่องนะ ก็ใช้เป็นเครื่องรุ่นใหญ่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปนะว่าเครื่องรุ่นใหญ่จะบล็อกแตกนะ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเมนู Connect นะครับ อันนี้จะเป็นเมนูที่เราจะต้องดูนะครับ ว่าเราจะเชื่อมต่อ กับ pool นี้ยังไงนะครับ โอเค ทีนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะลูกค้าก็ค่อยๆทำนะครับ อ่าทีนี้เนี่ยตรง ยู อาร์ แอล นะครับ มันก็คือ dch ขีดกลาง eu solo อ่า solo นะขีด pool org นะครับ password เป็น x นะครับ ตรงค่า starting อ่ะ starting ตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เขาใส่มาอย่างนั้นเองนะ ซึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับอ่านะครับ แล้วก็ port นะครับ ส่วน password เป็น x นะครับ ถ้าใครถ้าเครื่องใครไม่มีช่อง password ไม่ต้องก็ไม่ต้องใส่นะ ปล่อยว่างนะ มันไม่มีช่องก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าใครมีนะครับ password ให้ใส่ x นะครับ ทีนี้ทีนี้เนี่ยระบบก็จะมีบอกว่าในเรื่องของ support อ่ากระเป๋าเลขกระเป๋านะครับ ซึ่งบางคนนะครับ ก็จะเป็นเลขกระเป๋าแบบนี้นะครับ คือมันแล้วแต่มันเขาเรียกว่ามันแล้วแต่กระดานเทรดนะครับที่ที่เราใช้กันนะว่าจะได้เลขแบบไหนมานะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็จะบอกว่าแนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับ ซึ่งผมไม่มีกระเป๋าแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครมีกระเป๋าที่นำหน้าด้วยตัว Q แบบนี้ครับ เหมือนดังตัวอย่างนี้นะครับ เราต้องใส่คำว่า Bitcoin Cash colon ไปด้วยนะครับนำหน้านะในช่องนะครับ อ่าแต่ของผมเนี่ย จะใช้เป็น Legacy นะ ก็คือมัน support เหมือนกัน ก็คือเลขกระเป๋า Bitcoin ตรงๆ ที่เราขุด Solo บี ที ซี กันนี่แหละครับ เอาเลขเนี้ย เอาเลขกระเป๋าแบบ บี ที ซี มาใช้ได้เลย ซึ่งนะครับ อันนี้ผมพาไปดู อ่า เดี๋ยวนะเวลาเรา search นะเรา search ในอันนี้ผมตัวอย่างนะตัวอย่างผมใช้กระดาน MEXC นะผมก็ search ไปเลยว่า BCH นะ มันก็จะขึ้น Bitcoin Bitcoin Node นะครับ Bitcoin Cash Node นะแล้วกดฝากนะครับกดฝาก อ่าทีนี้เนี่ยของเขาเนี่ยมันมีแค่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีแค่ chain เดียวนะก็คือเป็นเป็นตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะได้เลขกระเป๋าแบบนี้มาเราก็เอาเลขกระเป๋านี้ copy ไว้นะครับ copy ไว้นะครับ ทีนี้อันนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างผมจะ setting ให้ดูบนเครื่อง Lucky Miner ศูนย์หก นะซึ่งมันก็จะเหมือนกันนะครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เนี่ยจะเหมือนกันจะต่างแค่ว่ามีช่อง password หรือเปล่านะครับส่วน BitAxe ก็ไม่ไม่ต่างกันกับตัวนี้นะก็จะคล้ายๆกันนะครับทีนี้จะสังเกตดูว่าผมมา run เครื่องมาแล้ว สิบหก ชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับ run มา สิบหก ชั่วโมงแล้วนะครับผ่านการขุดตัวนี้นะฮะ อ่ะไปดูหน้า setting นะครับ ส่วนช่องนี้ก็ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับช่อง password อ่า Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi password นะครับส่วน ยู อาร์ แอล ของ pool นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือเราก็ไปก๊อปมานะครับก็เป็น bch ขีดกลางนะครับ eu solo ขีดกลาง pool org นะพอร์ตก็เป็นอ่าสาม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 นะครับส่วนเลขกระเป๋าผมก็เลขกระเป๋า Bitcoin ใส่ไปเลยนะครับหรือเข้าไปดูที่กระเป๋าของ BCH นะที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะพอเราก๊อปมาวางเนี่ยเราก็ตามด้วยจุดนะครับ dot นะ แล้วก็ใส่ด้วยเลขเครื่องนะครับ แค่นั้นเองนะครับสังเกตว่าของผมเนี่ยมันไม่มีช่อง password นะ เห็นไหมครับพอเราทำอะไรเสร็จเราก็ save ไปนะครับ ทีเนี้ย ในช่วงแรกที่เรา ตั้งค่าเสร็จแล้วพอเรา save เรากด restart เครื่องนะครับในช่วงแรกเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแรกเนี่ยบางทีเนี่ยแรงขุดมันจะยังไม่ขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตัวเครื่องกับตัว pool เนี่ยมันจะต้องทำการ sync กันก่อนนะครับว่า เครื่องเราแรงขุดประมาณเท่านี้นะแล้ว pool จะให้เราเข้าไปอยู่ในช่วงไหนนะครับมันจะเป็นการเซตค่า diff นะสังเกตดูเนี่ยมันจะมีคำสั่งขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ ASIC เห็นไหมครับ ASIC Research เห็นไหมครับ Resource เห็นไหม มันก็จะเซตค่า diff เห็นไหมครับเนี่ยมันจะ set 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 ให้เราเห็นไหมครับ พอมันได้เต็มปุ๊บเนี่ยมันก็จะโยนงาน ในการถอดรหัสเข้ามาให้เราเนี่ยมันจะเซตทุกครั้งนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะใช้เวลานะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมต่อ pool ติดไปละนะครับมันก็จะคำนวณแป๊บเดียวแล้วมันก็จะขุดเลยนะครับซึ่งอันนี้แรงขุดก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยหกสิบกว่านะครับแล้วก็ผม accept ใช้ accept ไปแล้วเนี่ย แปดพัน กว่านะครับ ก็ ประมาณนี้ครับของการตั้งค่าเครื่อง เครื่องตระกูล Solo นะครับไม่ว่า Lucky Miner ศูนย์หก Lucky Miner ศูนย์เจ็ด นะครับ BitAxe อ่า Gamma หกศูนย์หนึ่ง นะครับ Nano สาม Nano สาม เอส นะครับตั้งค่าประมาณนี้เลยนะครับช่องมันมีประมาณนี้เลยนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ไปดูว่าอ่าแล้วเราจะดูแรงขุดเราได้ยังไงนะครับซึ่ง อันเนี้ยอ่าเว็บ pool เนี้ยเขากำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับมันยังไม่มีเมนูอะไรเยอะแยะมากมายนะ เวลาเราจะดูว่าเลขกระเป๋าเราเนี่ยมันเข้าไปขุดหรือยังแล้วก็ดูในเรื่องของ ค่าต่างๆนะครับ ให้เรากดไปที่ miner นะครับ กดไปที่ miner ทีนี้เนี่ย เราจำได้อยู่แล้วว่าเลขกระเป๋าของเรามันเลขไหนนะ อย่างของผมเนี่ยเลขกระเป๋าของผมเนี่ยอยู่ลำดับที่ สามสิบสอง นะครับ เพราะมันมันเรียงลำดับตามแรงขุดอะเอาง่ายๆแรงขุดใครเยอะมันก็จะดันลำดับขึ้นไปข้างบนนะครับ ทีนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้ววันนี้มันเลขของเรา เราให้กดตัวนี้ไอคอนตัว i นะครับ view full stat นะครับ กดเข้าไป มันก็จะเข้ามาหน้านี้ อ่า นี้พอเข้ามาหน้านี้สังเกต ยู อาร์ แอล นะครับ มันจะต่อ มันจะต่อท้ายแบบนี้ว่าเลขกระเป๋าเรา เราก๊อปเลขนี้เอาไว้เลยนะครับ มันเป็นการเข้าไปดู สถานะของตัวเครื่องเรานะครับ เราก๊อปล่างเราก๊อปเลขนี้เอาไว้เลยนะ ทีนี้มันก็จะมี อ่า next update นะครับ ก็คือจะมี cooldown นะ ประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ เก้าสิบ วิ มันจะ มันจะรีข้อมูลให้เราทีหนึ่ง มันก็จะบอกว่า อ่า hash rate เรา ห้า นาทีเนี่ย จากขับเครื่องทั้งหมดที่เรามีเนี่ย มันได้แรงขุดอยู่เท่าไหร่นะครับ อัตราแชร์ไปแล้วเท่าไหร่ best share อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วก็มี hash rate หนึ่งชั่วโมงนะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีจำนวนจำนวน worker ของเราอยู่ว่า สาม เครื่องนะครับ เจอบล็อกแล้วหรือยังนะ ตอนนี้เป็นศูนย์อยู่ก็ยังไม่เจอนะครับ พอเลื่อนลงมาก็จะเป็นเรื่องของชาร์ตของเรานะ ว่าแรงขุดของเรากับจำนวนจำนวนเครื่องขุดของเราเนี่ยสม่ำเสมอไหมนะครับ อ่าแต่ด้านลงมาด้านล่างก็จะแยกเป็นตัวเครื่องนะครับ อ่าจำนวนมีสามเครื่อง ตอนนี้ผมมีอ่า Lucky ศูนย์หก สองเครื่องนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะมี Jingle Miner อยู่ตัวหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้มันก็จะโชว์ประมาณนี้ครับ หน้านี้เราก็เก็บลิงก์ไว้นะ แล้วก็ เข้าไปดู ทีนี้ มีคนถามอีกนะครับว่า เอ่อ BCH นะครับ หรือ Bitcoin Cash เนี่ย มัน มัน มันยังไงนะครับ มันก็คือเหรียญคู่ขนานของ Bitcoin นะครับ มันเป็นเหมือนเหรียญที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดต้องขออภัย มันเป็นเหรียญที่ fork นะครับ ก็คือแยกตัวออกมาจาก Bitcoin ซึ่งแยกมานานแล้วนะ แยกมาสักพักใหญ่ใหญ่ๆแล้วนะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยบล็อกมันจะออกเหมือน Bitcoin เลย ก็คือทุก สิบ นาทีจะมีบล็อกออกนะครับ วันหนึ่งก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บล็อกนั่นเองนะครับ ส่วน reward ก็จะเท่ากันกับ Bitcoin เลย สามจุดหนึ่งสองห้า ณ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่มันจะต้องอ่าเขาเรียกว่า halving นะครับ มันก็จะ halving เหมือนกับ Bitcoin เลยนะครับ ซึ่งจะสังเกตดูว่าเราใช้เลขกระเป๋าของ Bitcoin ได้เลยนะ มันเป็นเหรียญคู่ขนานกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทีนี้ในเรื่องของรางวัลนะครับ อ่านะครับ ว่าราคาเหรียญเท่าไหร่นะครับ เราก็ search เลยอ่ะวันนี้เหมือนจะขึ้นนะ ก็คือ หนึ่งเหรียญ Bitcoin Cash นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ ซึ่งถ้าเราได้ block reward ที่ สามจุดหนึ่งสองห้า แล้วกันอ่ะตีกลมๆไปแบบนี้เลยนะครับ ตีกลมๆไปอย่างนี้เลยยังไม่ได้หักค่าธรรมเนียมอะไรนะ ก็ตีกลมๆไปก่อนนะครับ เราก็จะได้อยู่ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ก็คือ จะใช้คำว่าเหมือนเหมือนรางวัลเล็กก็ได้นะอ่ารางวัลเล็กก็คือบล็อกแตกมาได้ สามจุดหนึ่งสองห้า BCH นะก็จะได้ประมาณ หกหมื่น นะครับอ่าทีนี้ อย่างที่บอกไปนะครับ Pool เนี้ยมันยังเป็น pool ที่ยังใหม่อยู่นะ แต่บล็อกแตกหลังจากเดือนเนี่ยต้นเดือนเก้าเนี่ยแตกแทบจะทุกวันนะครับแทบจะทุกวันเลยนะวันที่หนึ่งวันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะเห็นไหมครับมันแตกมาแทบจะทุกวันแล้วนะครับ ทีนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามา มาลุ้น เอารางวัลเล็กนะ ก็ แค่ตั้งค่าย้าย ยู อาร์ แอล มานะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ติดปัญหาตรงไหนก็ ทักเข้ามา สอบถามแอดมินได้ครับ ว่าติดปัญหาเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ แต่ก็เน้นย้ำนิดนึงนะฮะว่าการเริ่มต้นขุดครั้งแรกเนี่ย อาจจะรอ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ หรือถ้าเอาชัวร์ๆเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มทำการตั้งค่าทำอะไรพวกนี้ครับ ปิดเปิด เราเตอร์อินเทอร์เน็ตสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเป็นการรีข้อมูลด้วยนะครับ เพื่อมันจะได้ให้มัน connect กันได้เร็วขึ้นนะ ประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ